สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มกันที่คำถามแรกเป็นคำถามง่ายๆผมขอถามหานเกิงว่า คิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงผมไหมครับ
โหเอ้ย ถ้าหานเกิงถามว่าคิดถึงหานเกิงไหมแฟนๆตอบว่า
我觉得想你想你想你。
เออถามกลับกันเลยตัวหานเกิงเองเก้าเดือนครับคิดถึงแฟนๆไหม
很想คิดถึงผมไหมมาม่าครับ
โห ตอบแบบนี้กะให้แฟนๆหัวใจละลายตรงนี้เลยหรือไง นะฮะเอาล่ะ งั้นงี้ครับผมนะฮะ ไหนๆก็กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นประจำเลยหานเกิงอยากให้ทักทายแฟนๆหรือพูดกับแฟนๆด้วยภาษาไทยซะหน่อย
那这次来泰国呢，因为我带来了我的第二张的个人新专辑《韩庚》，那还有就是给大家带来一个好消息，就明年一月十三号，就在泰国的韩庚歌星世界巡回演唱会泰国站。
อ่า
ก็กลับมาครั้งนี้นะคะก็นอกจากที่จะมาวันนี้แล้วนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมวันที่สิบสามนะคะ
นี่คือการกลับมาเพื่อที่จะบอกกับพวกเราอย่างเป็นทางการว่าเขามาคอนเสิร์ตใหญ่ในเมืองไทยอย่างแน่นอน
การกลับมา ใช่
อ่า แต่มีหนึ่งคำที่อยากให้พูดก่อนได้ไหมล่ะอยากให้เขาภาษาไทยพูดภาษาไทยว่า ไม่เจอกันนานน่ารักขึ้นนะอ่า
ไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานน่ารักขึ้นนะ
น่ารักขึ้นนะ น่ารักขึ้นนะ
มันคือพัฒนาการพื้นๆของคนไทยครับผม เก้าเดือนเราเราสวยขึ้นเราหล่อขึ้นตลอด
น่ารักขึ้น
我们泰我们泰国人就是漂亮的
很漂亮
เออ
对
的小晶晶，
小晶晶
小晶晶。
หล่อขึ้น
啊，老妈妈，
หล่อ
老妈妈，
คุณ คุณหล่อขึ้นมากคุณหล่อขึ้นมากเออ
谢谢你。
นะฮะเอาล่ะนะครับ กลับจากเมืองไทยไปคราวที่แล้ว ได้ข่าวว่าทำงานหนักมาก
就是从一次回呃回北京的很有很多工作的会累吗？
呃，还好，因为在之前在准备我的新唱片，还有我的演唱会，我希望这个演唱会呢能给大家一个不一样的一个 show，所以就一直在准备，很忙。
ค่ะก็กลับไปก็ได้ทำผลงานอัลบั้มใหม่นะคะ ก็ที่แฟนๆก็จะได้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 ฟังกันในเร็วๆนี้นะคะ
อื
อืมเดือนตุลาคม
ม
นะคะแล้ว
ทีนี้อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่าเห็นว่าจะมีผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ชื่นชมมากมายอัลบั้ม photobook แล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตด้วยนะฮะรู้สึกยังไงครับผลงานที่เราทำออกมาแล้วกระแสตอบรับที่ได้กลับมา
很开心啊，因为前一年一直在拍电影，所以今年呢，呃，想做一个整体的一个Han Geng的音乐年，所以有呃有画册，有 C D，还有演唱会。
ค่ะก็ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีงานแสดงที่เป็นภาพยนตร์ออกไปแล้ว ก็จะมีอัลบั้มที่ได้ให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นหลาย ๆ ที่ด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งในจีนและในประเทศไทยนะคะ
โอ้โห ทำงานหนักเพื่อพวกเราขนาดนี้ถ้าพวกเรารักเขาเสียงมาอีกรอบหนึ่ง
他们支持我，就支持我，我会更加努力的工作。
เพราะว่ามีแฟนๆเขาก็เลยต้องขยันมากขึ้นนะคะ เพื่อทำผลงานให้แฟนๆได้ได้ฟังกัน
นี่ สุดยอดจริงๆ เอาล่ะ แฟนๆครับพูดถึงงานล่าสุดนะฮะชื่ออัลบั้มว่าชื่ออัลบั้มว่า Hope in the Darkness
ภาษาจีนจะใช้คำว่าหานเกิง
นะ
ซึ่งมันพ้องเสียงกับคำว่าหานเกิง
อ๋อ
ซึ่งแปลว่า Hope in the Darkness
อ่านะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับผมต้องถามว่า Hope in the Darkness เนี่ยทั้งเป็นชื่ออัลบั้มแล้วก็เป็นชื่อคอนเสิร์ตด้วยมันมีความพิเศษสำหรับตัวเขายังไงบ้าง
呃，因为这张专辑呢是我自己呃参与进去的，因为有很多的一些我的很多的想法参与进去，呃，想表达的就是说，冲破黑暗，去改变，冲破黑暗，去改变自己，那也对一些不公平的说不，敢说不，对。
ก็คือว่าเขาหานเกิงเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวเขาเอง แล้วในอัลบั้มเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นให้มันรู้สึกว่าเข้มขึ้น มีแบบว่าความเอ่อเหมือนคือคือในความหมายเนี่ยคือมีแสงสว่างในความมืด
มีแสงสว่างในความมืด
ก็คือมีความหวัง
No โอเค ตกใจ เออ แหม อยากดูแสงสว่างในความมืดเหมือนกันละสิ รู้เลย เออ อัลบั้มที่แล้วกับอัลบั้มนี้แน่นอนแล้วฮะลุคมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แน่ ทรงผม สีผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาไม่ได้คิดนะตัวเองคิดอย่างนั้นเลย นะ มีการเปลี่ยนลุคยังไงบ้างสำหรับตัวเขาครับให้เขาอธิบายหน่อย
呃，因为造型呢，为什么要弄成白头发呢？因为整个专辑的整体是非常有力量的，
อืม
所以想把自己的外形也改得非常有力量，配合这张专辑。
ก็คือว่าการที่เปลี่ยนลุคเป็นแบบนี้แล้วมันทำให้ดูรู้สึกว่าเข้มขึ้นแล้วมันเป็นแบบเหมือนนักรบ เป็นแบบ
ผมรู้สึกถึงความเข้มครับพลังความเข้มเขากระทบผมเลยทีเดียว
呃，力量是从内在往外发的，从内在往外发出的力量。
ก็คือมีความเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรแบบความความแข็งแกร่งอ่าที่แบบว่าออกมาจากข้างใน
ดูแล้วผมรู้สึกว่า เขาเขาเหมือนนักรบโบราณเกี่ยวไหมครับว่า
他有
ฟังก่อนสิฟังก่อน
他他有看过你
ดูเหมือนเขาเนี่ยจะเหมือนนักรบโบราณเกี่ยวไหมว่าเขาต้องการที่จะกลับมาพิชิตใจแฟนๆชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
就是好像是你是有有打打打仗的
呃，战士，
战士，
对。
啊，所以就是好像是要打仗，呃，跟要赢的，跟就是因为是粉丝的吗？
嗯嗯。为了粉丝去打仗，嗯。
为了粉ก็ใช่ค่ะเพราะแฟนๆเขาก็เลยต้องชนะให้ได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้แค่นี้ก็ชนะใจจะแย่แล้วนะครับนะฮะแต่แน่นอนครับพูดถึงเรื่องลุคไปแล้ว ฟังเรื่องของเพลงบ้างดีกว่า
呃，因为这次的整张专辑的音乐呢，里边没有很少有情歌，对，更多的是我内心呃去想的，还有我内心去发出一种态度。那里边又加了很多的 rock，还有一些 dubstep 的一些音乐类型在里边，所以呢，整张专辑都非常有力量。
ก็คือครั้งนี้ก็คือเขาจะมี ใช้ความคิดของตัวเองนะคะก็คือว่าอยากชอบอะไรก็คืออยากจะใส่ลงไปในอัลบั้มชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นร็อกเป็นเทคโนเป็นแบบว่า ที่มันเป็นอะไรที่มันดนตรีใหม่ๆเพื่อจะว่าเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองรู้สึกว่ามันทันสมัยมากขึ้น
ได้ข่าวว่าเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตที่ปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ไปเป็นยังไงบ้างครับ feedback ที่ปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้
嗯，这因为我这两站也都刚刚结束嘛，因为大家也都非常辛苦，我也自己也觉得很满意，对。
เขาก็รู้สึกพอใจในสิ่งที่ได้ทำกับคอนเสิร์ตอัลบั้ม
嗯，我希望在泰国的时候大家也能来到现场。
แล้วก็หวังว่าในเมืองไทยก็แฟนๆจะได้มาดูคอนเสิร์ตของเขาด้วยนะคะ
อ้าวพวกเราดูไหมครับ โอ้โหเสียงชัดเจนขนาดนี้แน่นอนเดี๋ยวเราต้องเจอกันนะครับแต่ว่าอยากจะกระซิบถามนิดนึงว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง
在北京站的是第一场嘛，那在上海站的时候会有一些舞台的舞台上的一些改变。那我希望在泰国的时候呢，会有专门给泰国歌迷专门会设计一段，会有些改变。
อย่างปักกิ่งก็เป็นที่แรกของเขานะคะก็จะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะเป็นครั้งแรกส่วนเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะแบบว่ามีความอลังการเพิ่มขึ้นจากครั้งแรกส่วนประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจะมีความพิเศษอะไรมากมากขึ้นต้องมาดูกันเอง
เออ เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับในอัลบั้มนี้คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเขาใช้ทีมงานระดับอินเตอร์ด้วย
呃，键盘的，还有键盘，还有吉他，呃，里边有加拿大人，还有美国人、澳大利亚，还有菲律宾人也有，对，很多。
ก็มีทั้งฟิลิปปินส์มีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งอังกฤษมีทั้งโอออสเตรเลียเยอะมากหลายชาติมาก
还有英国，
อ่า
呃，还有那个呃，阿根廷，阿根廷，
อังกฤษ อาอาร์เจนตินา
阿根廷，
อาร์เจนตินาอ่ามีหลาย
嗯。
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ชาติมากเยอะมาก และเป็นฝรั่งหมดทุกคนเลย
ไอ้เรื่องเอ่อผมว่าคุณภาพของคอนเสิร์ตหานเกิงนี่คือการันตีได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่คาใจเราก็คือ ช็อตจูบกับแดนเซอร์บนเวที บอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันคือการแสดงหรือเรื่องจริง สารภาพมาเดี๋ยวนี้ เป็นตัวแทนของคนไทยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดอะไรขึ้น
为什么？为什么那呃在上海站的时候？
嗯，是这样，因为呃是一个节目的设计，正好那首歌呢很适合在那种情况会有一些编排，所以这也是呃为了节目，为了这个一首歌才会这样做。
เป็นการแสดงนะคะไม่ได้ไม่ได้มันเป็นเพราะว่าเพลงมันพาไป นะคะมันเป็นการแสดง
ถ้ามันเป็นแค่การแสดงล่ะก็ ในฐานะที่ผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่ง เอาตอนเขาเล่นละครเขามีจูบกับซีวีด้วยนะ แล้ว
好。
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แค่หานเกิงหรอกเป็นใครก็ทำแบบนี้ <laughs> นะฮะเอาล่ะกลับมาถึงคอนเสิร์ตนิดนึงก็แล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตในเมืองไทยเองครับ หานเกิงมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
现在在准备，我希望是给专门给泰国的歌迷设计设计一个。
ก็เริ่มเตรียมงานเพื่อแฟนๆกันแล้วบ้างแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาดูคอนเสิร์ตกันเยอะอย่างที่เขาคาดหวังไว้
งั้นบอกเขาเลยครับว่า เดี๋ยวผมจะให้แฟนๆเนี่ยส่งเสียงเพื่อการันตีว่าพวกเขามาดูคอนเสิร์ตแน่นอน เอาล่ะโอเค พักเรื่องของคอนเสิร์ตครับถามงานอื่นๆบ้าง จะมีซีรีส์ละครหนังอะไรให้เราได้ติดตามกันอีกบ้างครับ
年主要是我的演唱会，巡回演唱会。那我现在也是在看剧本，如果合适的话，我还去拍电影。
อ่าก็ก็มีมีเอ่อมีภาพยนตร์บ้างนะแต่ตอนนี้อาจจะยุ่งเรื่องคอนเสิร์ตก็เลยกับอัลบั้มที่จะออกอยู่นะคะก็เลยอาจจะเป็นปีปลายปีหรือไม่ก็ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้จะได้ดูดูภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆของเขา
อ่า รอติดตามให้ดีนะครับแฟนๆทุกๆคนนะฮะแต่ว่าเก้าเดือนที่ผ่านไปเนี่ย สิ่งที่เรารับรู้มาตลอดคือหานเกิงทำงานหนักมากผมถามคำเดียวให้พวกเราให้พวกเราฟังชื่นใจเลยนะ หานเกิงครับตั้งแต่กลับไปเนี่ยและกลับมาคราวนี้เนี่ยช่วงเวลาทั้งหมด มีเวลาพักบ้างไหมครับ
啊，他们觉得你是工作也是很累，你们你自己有休息的时间吗？
呃，其实有时候工作呢，一天只有一个通告或者两个通告，那剩下的时间就会休息。那如果呃有一段长的时间，也有也会有，但不会太多。嗯。
ก็จริงๆแล้วการทำงานเนี่ยก็เป็นเป็นเหนื่อยก็จริงแต่ว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เหนื่อยที่ใจนะคะเพราะว่าเป็นเพราะแฟนๆแต่ถ้ามีเวลาเขาก็พักผ่อนมันอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเขามากด้วย
อ่างั้นผมฝากบอกเขาครับว่า ถ้าเกิดเขาเหนื่อยเมื่อไหร่ หน้าอกของแฟนๆชาวไทยรออยู่
觉得累的时候，是你是
เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวไปเตรียมหน้าอกของตัวเองกันให้พร้อมนะครับผมเอาล่ะก่อนจากกันในวันนี้ครับ แหมพอบอกก่อนจากกันในวันนี้หลายคนไม่ยอมใช่ไหม ทางเดียวที่เราจะยืดระยะเวลาตรงนี้ได้คือ เสียงกรี๊ดของพวกเราอย่างเดียว อย่างเดียว มา โอเค เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆ แต่ว่าแน่นอนครับ มันจะต้องเดินทางมาถึงจุดนี้เดี๋ยวหานเกิงนะครับมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆบ้างสำหรับเรื่องราวของตัวเขาและผลงานของเขาเชิญครับ
这次呢，呃，很开心，整个九个月才到了泰国。那这次到泰国，我带了新作品，也希望明年呢，呃，一月十三号大家能来到现场看我的演唱会。也谢谢大家对我一直的支持，谢谢你们。
ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตนะคะ วันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ สยามพารากอนนะคะเอ่อพารากอนฮอลล์นะคะ ก็มาดูเขาเยอะๆเขาเตรียมเอ่อมาให้แฟนๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรื่องคอนเสิร์ตยังไงก็ฝากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ
งั้นแฟนๆที่รักครับผมสุดท้ายสัญญา สิบสาม มกราคมนี้ เจอกันใช่ไหมครับ เจอกันใช่ไหม น่ารักกับเราขนาดนี้แฟนๆโอ้โหต้องบอกได้คำเดียวว่าวันนี้เรามาไม่ผิดหวังจริงๆสิบสาม มกราคมบอกว่าจะได้เจอโชว์เขาเต็มๆสุดท้ายครับอย่าอิจฉาเพราะผมขอทุกครั้งที่ได้เจอเขาพี่ดี้ครับ ผมขอกอดเขาสักทีหนึ่งได้ไหมครับ ขอทุกครั้ง เอาละครับแฟนๆนี่คือคนที่เรารักที่สุดในโลก Han Geng เสียงมาเสียงมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมครับรักเขาผลงานของเขาสนับสนุนด้วยกับอัลบั้มชุดที่สองครับวางจำหน่ายเดือนตุลาคมนี้